เตรียมความพร้อมเตรียมยาดมไว้ให้ดีฮะ พร้อมที่จะปวดหัวกันต่อหรือยังครับกับ Storyteller นะฮะ รอบนี้เบอร์นาร์ดดื่มยาพิษ ตัวละครมีเบอร์นาร์ดกับจูเลียตฮะ แล้วก็มีฉากสามฉาก ป่าพระจันทร์ยาพิษ เบอร์นาร์ดดื่มยาพิษ ดื่มเลยได้ไหม ไม่น่าจะได้ เจอกับจูเลียตก่อน เบอร์นาร์ดเจอกับจูเลียต ทั้งคู่ตกหลุมรักกัน แล้ววันพระจันทร์เต็มดวงนั้น เบอร์นาร์ดกลายเป็นหมาป่า จูเลียตมาเจอใช่ไหม จูเลียตมาเจอเบอร์นาร์ดที่เป็นหมาป่า จูเลียตตกใจ จูเลียตตกใจปุ๊บ เบอร์นาร์ดทำใจไม่ได้ก็เลย ดื่มยาพิษ อ้าวไม่ดื่ม เป็นน้องหมา อ่า จูเลียตดื่มหรือเปล่า จูเลียตตกใจ ตกใจเบอร์นาร์ดก็เลยดื่มยาพิษ โอเค จูเลียตเป็น impostor ต้องคืนร่างก่อน ใช่ เบอร์นาร์ดคืนร่าง อ่า โอ้ เมื่อกี้ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย เบอร์นาร์ดนึกได้ก็เลยไปดื่มยาพิษซะ ยาพิษคืออะไร ไปเจอกับจูเลียตอีกรอบหนึ่งอ่า ใช่ใช่ใช่อ๋อเฮ้อจูเลียตทำไมเป็น impostor เบอร์นาร์ดเสียใจ ดื่มยาพิษ เย้ เออ อย่าคิดเยอะใช่ไหม ต้องแบบไปเรื่อยๆ สัตว์เลี้ยงคืนชีพมาแก้แค้น มีน้องหมามาเพิ่มฮะ อิโซเบล อ้าว ไม่ใช่จูเลียต น้องหมาคืนชีพก็แสดงว่าต้องมีการแกล้งน้องหมาใช่ไหมเนี่ย อ่า เบอร์นาร์ด ตกหลุมรักอิโซเบล ทั้งคู่รักกัน แล้วอยู่มาวันหนึ่งที่หน้าผานั้น เบอร์นาร์ดแกล้งน้องหมา ไม่แกล้งก็เป็นเพื่อนกันอยู่ หรือว่าอิโซเบล เจอน้องหมาทำไมทำหน้างั้นน่ะ จะเชื่อมโยงทั้งสามคนยังไง อาจจะเป็นเบอร์นาร์ดที่เอ็นดูน้องหมาอ่าใช่ แล้วก็อิโซเบลหึง อิโซเบลก็เลยจัดการน้องหมา อย่างอย่างอย่างรักน้องหมามากกว่า แล้วก็อิโซเบลมาเจอน้องหมาได้ไหมอ๋ออ๋ออ๋อใส่ได้อีกตัวหนึ่งอ๋อโอเคอ่าอันนี้ก่อนอิโซเบลเจอกับเบอร์นาร์ดแล้วอิซาเบลมาเจอว่า อืมน้องหมาแย่งความรักฉันไป ทีนี้ปุ๊บอิซาเบลก็เลยเกิดอาการหึงหวง ว่าแล้ว <laughs> เป็นคนแบบไหนเนี่ย แล้วน้องหมาก็อ่าคืนชีพมาแก้แค้นใช่ไหมน้องหมาเอ่อคืนชีพมาแก้แค้น น้องหมาคืนชีพอยู่ๆคืนชีพขึ้นมาเลย แล้วไปเตะอิซาเบลตกหน้าผา <laughs> เรื่องราวมันไม่ซับซ้อน เรียกว่าเบอร์นาร์ดมีไว้คั่นเวลาเฉยโอเค ราชินีสั่งจับกุมบารอนอ้าวกลับมาเรื่องของบารอนฮะ บารอนนักสืบแล้วก็ราชินี มีการปลอมตัว อ่านี่จำได้ใน demo ห้องเต้นรำห้องเต้นรำนั้น บารอนเจอกับราชินี เอ๊ก็ไม่มีอะไรอืมเดี๋ยวนะ ราชินีสั่งจับกุมบารอน ถ้าปลอมตัวก่อน บารอนปลอมตัวอ่าฮะ แล้วก็ที่ห้องเต้นรำนั้น ราชินีเจอกับบารอนที่ปลอมตัวแล้ว ตกใจ เสร็จปุ๊บ บารอนปลอมตัวคืน อ่ะฮะแล้วก็มาเจอกับอ๋อต้องทำให้ตกใจก่อนใช่ถูกแล้วถูกแล้วอันนี้แล้วก็เอามาคืนแล้วก็ไปเจอที่ห้องเต้นรำ ราชินีก็ เมื่อกี้เจอมังกรด้วย เจอมังกรแล้วทีนี้ ทำยังไงถึงจะรู้ว่ารู้ว่าเป็นบารอนคือห้องนี้จริงๆแอบได้นะแต่ว่ามันต้องมีห้องที่เป็นห้องแอบก่อนอะ มีตรงไหนใส่เพิ่มได้บ้าง ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าห้องนักสืบนักสืบมาเจอกับบารอน ก็จับไม่ได้ มาเล่าให้นักสืบฟังแล้วนักสืบก็ไปดูที่ห้องปลอมตัว อ๋อโถเอ้ยปลอมตัว มาทำให้ราชินีตกใจเอาชุดไปคืนราชินีมาเล่าให้นักสืบฟังนักสืบไปเห็นที่ห้องแต่งตัวก็เลยมาจับได้หายจากการเป็นแวมไพร์ อ่าเดคูล่านะฮะ ฟื้นขึ้นมา จากห้องใต้ดิน ทีนี้มีเดคูล่ามีมีน่าแล้วก็จอนนะครับเดคูล่านั้นไปตอนกลางคืนเจอกับมีน่า อ่าทีนี้ศาสตราจารย์ อ๋อศาสตราจารย์ไม่เกี่ยวศาสตราจารย์มีมาแถมอยู่ในฉากเลยจอน กับศาสตราจารย์เกี่ยวข้องอะไรกันจอนคือใครหรือว่าเดคูล่ามาเจอศาสตราจารย์ อ๋อศาสตราจารย์ใช้กระเทียมไล่อ่าอันนี้ก่อนอย่างนั้นเดคูล่า ดื่มเลือดก่อนแล้วก็กลับมาที่นี่แล้วก็จอนมาเจอก็เลยไปบอกศาสตราจารย์ อ่ะ เอาหนามตอกปุ๊บ จอนก็เอาหนามมาตอก อ่ะฮะ แล้วก็หายจากการเป็นแวมไพร์หายยังไง <laughs> เออมันอาจจะมีอะไรเกินไปอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยว อันนี้ก็คงไม่เกี่ยวมาเจอเลยแล้วกันมาเจอปุ๊บศาสตราจารย์บอกว่าให้เอาเข็มไปตอก เข็มไปตอกปุ๊บ ก็ยังเป็นแบบนี้แล้วตอนกลางคืน จอนมาเจอ ไม่หายศาสตราจารย์ก็เลยบอกว่าเอากระเทียมไป ไม่เกี่ยว กระเทียมก็เลยกลับไปนอนเพราะว่าเหม็นกลิ่นกระเทียม จอนมาเจอ จอนก็เลยไปบอกศาสตราจารย์ว่า เหม็นกลิ่นกระเทียม อ๋อ คือไม่ได้หมายความว่าให้เดคูล่าหายจากการเป็นแวมไพร์ คือคนที่โดนกัดอ่ะอ๋อ อ่าละฮะกลางคืนนะครับค่ำๆคืนๆดึกๆดื่นๆนะฮะเดคูล่านั้นได้เจอกับอาจอนแล้วกันจอนโดนกัดปุ๊บจอนกลับมาห้องใต้ดิน จอนกลายเป็นเดคูล่านะฮะทีนี้มีหน้ามาเจอมีหน้าไปถามศาสตราจารย์ศาสตราจารย์บอกว่าให้เอาเข็มไปตอก ทีนี้ก็ออกกลางคืนมาเจออีกทีหนึ่งมีหน้าเจอกับจอน ไม่ใช่ต้องเป็นที่ห้องใต้ดิน มีหน้าก็เลย อ่า เอาเข็มมาตอกปุ๊บอ๋อ เอาเข็มไปตอกอันนี้เจ้าตัว <laughs> เดคูล่าอ๋อโอเค จอนจอนรอแป๊บหนึ่งเดคูล่าอื้อ ทีนี้ตอนกลางคืนมีหน้ากลับมาเจอกับจอน อย่างสงบสุขอีกครั้งหนึ่งโอ้โห สัตว์ประหลาดถูกสังหาร มีเบอร์นาร์ดมีบารอนแล้วมีการปลอมตัวฮะมีแค่สองคนเอง ในป่าแห่งหนึ่งนั้นเบอร์นาร์ดเดินอยู่เจอกับบารอน ทั้งคู่ไม่รู้จักกันเพราะฉะนั้นออกไปเลยห้องปลอมตัวนั้นบารอนได้ปลอมตัวมาเป็นมังกรในป่าแห่งหนึ่งนั้นเบอร์นาร์ดได้มาเจอกับบารอนซึ่งปลอมตัวเบอร์นาร์ดตกใจแต่แล้วคืนจันทร์เต็มดวงเบอร์นาร์ด ได้กลายเป็นมนุษย์หมาป่า กลับมาที่ป่าอีกครั้งหนึ่งเบอร์นาร์ดได้เจอกับบารอนที่ปลอมตัวมา ทำไมไม่สู้นายคือมนุษย์หมาป่า อ่า อืม อย่างนั้นอ๋อคืนร่าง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 บารอนคืนร่าง โอเคแล้วที่ป่านั้นเบอร์นาร์ดมาเจอกับบารอน บารอนตกใจ สัตว์ประหลาดถูกสังหาร ถูกสังหารไปเจอกับศาสตราจารย์เหรอ อ๋อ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 โอเคโอเค โอเค อ่าปลอมตัวมาเบอร์นาร์ดเจอกับมังกรแล้วเบอร์นาร์ดก็มาถาม มาเอาปืนไปยิงซะอ๋อ อ่าทีนี้ ทีนี้เอ่อที่ป่าเบอร์นาร์ดมาเจอกับบารอน แค่นี้ อันนี้คือข้อย่อยมังกรตาย สั้นๆเลยฮะปลอมตัวเป็นมังกรทำให้เพื่อนตกใจเพื่อนไปหาศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ให้ปืนมามายิงจบ ต่อไปมนุษย์หมาป่าตายอ๋อ โอเครู้แล้วปลอมตัวก่อนโอเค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 อันนี้ไม่ยาก อ่ะในคืนพระจันทร์เต็มดวงนั้นเบอร์นาร์ดได้กลายเป็นมนุษย์หมาป่า และที่บ้านแห่งหนึ่งนั้นบารอนได้ปลอมตัวเป็นมังกร ซึ่งในป่าแห่งนั้นเจ้าหมาป่าได้เจอกับมังกร น้องหมากลัวมังกรซึ่งมังกรก็จริงๆก็กลัวหมาเหมือนกันก็เลยไปฟ้องศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์บอก อ๋อต้องต้องคืนร่างก่อนคืนร่างก่อนคืนร่างคืนร่าง คืนร่างปลอมตัวมากลับมาไปหาศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์บอกว่าใช้ปืนยิงน้องหมาเลย ในป่าแห่งนั้นบารอนก็เลยใช้ปืนจัดการโอ้โห เรื่องราวมันไม่ซับซ้อนอ่า โอเคเอ็ดการ์สังหารภรรยาตัวเองอ่ะเริ่มมาเป็นแบบคดีแบบชาวบ้านแล้ว เอ็ดการ์นะครับเลโนล่าแล้วก็อิโซเบลเอ็ดการ์สังหารภรรยาตัวเองเริ่มต้นที่งานแต่งงานเอ็ดการ์นั้นแต่งงานกับเลโนล่า ทั้งคู่รักกันแล้วเอ็ดการ์ได้ไปเจอกับอิโซเบล ผมแต่งงานแล้วนะครับ อิซาเบลหึงมีแปดช่องเลยนะ มีเข้าทรงด้วยเหรอมีเข้าทรงด้วยเข้าทรงเป็นยังไง อิซาเบลเอ็ดการ์ <laughs> ทั้งคู่ไม่รู้พิธีเอาใหม่ เอ็ดการ์แต่งงานกับเลโนล่านะฮะ แล้ว เอ็ดการ์มาเจอกับอิซาเบล อิซาเบลโกรธเมื่อรู้ว่าแต่งงานแล้วอิซาเบลจึงวางยาพิษ อ่ะวางยาพิษ โอเค เออแต่ว่าเอ็ดการ์สังหารภรรยาตัวเอง มันจะเป็น เลโนล่า ดื่มไม่ได้ เพราะว่า อิซาเบลเป็นคนวาง ทำยังไงเอ็ดการ์ถึงจะเป็นคนวางยาเองอ๋อหรือว่าอาจจะเป็นการ วางยานี่แหละ อิซาเบลวางยา วางยาพิษเลโนล่า แล้วทีนี้ที่เข้าทรงนั้นเอ็ดการ์มาเจอกับวิญญาณของเลโนล่า อ๋อเลโนล่ามาบอกว่าอิซาเบลเป็นคนทำ เอ็ดการ์ก็เลยโกรธ แต่มันผิดอ่ะมันต้องเป็นการเอ็ดการ์สังหารภรรยาตัวเอง อ๋อ โอเค หรือว่าอาจจะเป็นการแต่งงานครั้งที่สองไหม เกี่ยวไหม ถ้าเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเหมือนเดิมถ้าเหมือนเดิม เหมือนเดิมเสร็จปุ๊บวางยา วางยา เลเนล่า เลเนล่าเลล่ามากินไวน์ อ่ะเลเนล่าโดนจัดการไปทีนี้เอ็ดการ์ก็เลยแต่งงานกับอิซาเบล อ่า แล้วทีนี้เอ็ดการ์มารู้ทีหลังว่า อิซาเบลนั้นเป็นคนจัดการเลโนล่าที่ห้องเข้าทรงอ๋อ คิดเยอะไป ทีนี้เอ็ดการ์ก็เลยทำการวางยาพิษ กับเลโนล่าเอ้ยอิซาเบล อิซาเบลก็เลยกินยาทุกอย่างก็จบเรียบร้อยโอ้โห มันแบบ <laughs> มันพลิกกลับพลิกไปพลิกมาอธิบายอีกรอบหนึ่งนะฮะ เอ็ดการ์นะครับแต่งงานกับเลโนล่า เอ็ดการ์นั้นมาเจอกับอิซาเบลอิซาเบลบอกว่าแต่งงานแล้วเหรออิซาเบลก็เลยโกรธไปวางยาพิษเลโนล่าเพื่อที่จะได้แต่งงานกับเอ็ดการ์พอเอ็ดการ์มารู้ความจริงจากวิญญาณของเลโนล่าว่าอิซาเบลเป็นคนทำเอ็ดการ์ก็เลยวางยาพิษเพื่อจัดการอิซาเบลก็เป็นการสังหารภรรยาตัวเองแต่ว่าเป็นคนที่สอง โอ้โห ดยุกยิงนักสืบเพื่อหลีกหนีคุกเพราะฉะนั้นแล้วต้องมีพยานก็คือนักสืบต้องเห็นเหตุการณ์และดยุกรู้ว่านักสืบรู้ดยุกยิงนักสืบเพื่อหลีกหนีคุก ที่ห้องเต้นรำนั้น อ่ะห้องปืนก่อนเลยเพราะว่าดยุกต้องเป็นคนยิงดยุก ไม่หยิบ ที่ห้องเต้นรำ ราชา ก็ไม่มีอะไร มันต้องมีเรื่องราวให้โกรธก่อนถ้าอย่างนั้น ที่ห้องเต้นรำดยุกเจอกับ ดัชเชส ตกหลุมรักกัน แล้วดัชเชสเจอกับราชาเอาดัชเชสชอบทั้งคู่เหรอแต่ราชาไม่ได้ชอบ ทีนี้ยังไง เมื่อมาเจอกับดยุกอีกทีหนึ่ง <laughs> ดัชเชสทำไมทำไมชอบเขาไปทั่วอย่างนี้ดยุกอ๋อรู้แล้ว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  พยานก็คือมาเห็นตอนที่ ห้องเต้นรำนะฮะ ดัชเชสเจอกับราชา ก็เลยโกรธเพราะว่าดัชเชสนั้นปันใจให้ราชาแต่ยุคนั้นก็เลยไปหยิบปืนมา ไปหยิบปืนมาเพื่อที่ยิงราชาที่ห้องเต้นรำ แต่ยุคหยิบปืนมายิงราชาห้องเต้นรำอ๋อแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อน ต้องมีพยานด้วยนักสืบเห็นพอดีที่ห้องเต้นรำนั้น อาดยุกใช้ปืนยิงราชา เสร็จปุ๊บดยุกยิงนักสืบเพื่อหนีคุกก็คือนักสืบก็ต้องโดนยิงด้วยดยุกยิงนักสืบ อันนี้คือโดนจับเอ๊ต้องโดนยิงด้วยก็คือ ปืนยิงได้นัดเดียวเหรอหรือว่าไปห้องปืนได้ อ่ะฮะแล้วอย่างนี้ก็คือโดนจับ อืมทำยังไงที่ดยุก จะยิงนักสืบรู้แล้ว นักสืบเห็นดยุกจะยิง จะมาดักยิงแต่ว่าไม่ได้ยิง แล้วนักสืบก็เลยมาตักเตือนแต่ว่าดยุกนั้นยิงนักสืบ ไม่ หรือว่ายิงดัชเชส ก็ไม่ยิงถ้าอย่างนั้นคนเห็นก็คืออาจจะเป็นดัชเชสแทน ดัชเชสมาเห็นดยุกยิงราชา แล้วทีนี้อาจจะเป็นดัชเชสมาคุยกับนักสืบ บอกว่าดยุกเป็นคนยิงแล้วดยุกก็ จัดการนักสืบ อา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  ต้องมาเห็นก่อนครับมาเห็นพยานมาเห็นตอนนักสืบ มาสืบสวน เรื่องนี้ ใช่ไหม แล้วทีนี้ก็เลยเอาอาวุธปืน ทีนี้ก็เลยยิงนักสืบอีกรอบหนึ่งยิงไหม ดยุกยิงนักสืบ ไม่ยิงอ๋อแสดงว่าต้องมีรอยนิ้วมือด้วย ต้องมีรอยนิ้วมือด้วยก็คือต้องเอาปืนมาวางก่อนแล้วนักสืบมาเห็น อ่ะฮะ ก็คือ เอาปืนมาวางนักสืบมาเห็นถ้าเกิดเราไม่มีอันนี้นักสืบจะไม่รู้ ต้องเอาปืนมาวางแล้วมีรอยนิ้วมือทีนี้ นักสืบก็มาเจอกับ มาเจอกับดยุก โดนจับใช่ไหมแต่ถ้าเกิดดยุกมีปืนดยุกมาหยิบปืนอีกครั้งหนึ่ง ไม่หยิบแล้วอ๋อหรือว่าไม่ยิงไม่ยิง ไม่ยิงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับต้องยิง ต้องยิงต้องยิง ต้องยิงดยุกต้องยิงราชาเพื่อให้นักสืบเห็น รอยนิ้วมือแล้วทีนี้ดยุกต้องมาเห็นว่า นักสืบตามหาตัวเองเขารู้ไหมเขาไม่รู้ตัว ถ้าไม่มีอันนี้เขาจะโกรธไหม ไม่โกรธเห็นไหมมันต้องมีอ่ะมันต้องมี มีช่องที่เห็นก่อน แล้วคือต้องยิงยังไงก็ต้องยิง ยังไงก็ต้องยิง แต่ในตอนที่ยิงนั้นมีนักสืบเห็น ตอนที่ยิง ตอนที่ยิง แล้วนักสืบก็ไปบอก กับดัชเชส อ่ะฮะ อ๋อดยุกมาเห็นตอนที่นักสืบบอกกับดัชเชส ก็เลย ใช้ปืน ยิงนักสืบอีกทีหนึ่ง โอ้ โอ้ ทุกคนครับ ผมใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะฮะประมาณกับครึ่งชั่วโมง กับตรงนี้ดยุกมองเห็นว่าดัชเชสนั้นปันใจให้ราชาก็เลยไปหยิบอาวุธปืนมาในขณะที่หยิบอาวุธปืนมานั้นนักสืบเห็นการฆาตกรรมเกิดขึ้นและในขณะที่นักสืบจะไปฟ้องดัชเชสดยุกก็มาเห็นว่านักสืบนั้นไปฟ้องดัชเชสก็เลยเอาอาวุธปืนมายิงอีกครั้งหนึ่ง สามีผู้ไม่ซื่อสัตย์ได้รับการลงโทษ มีแม่มดมีเจ้าชายมีสโนวี่สามีผู้ไม่ซื่อสัตย์ก็คือแสดงว่างานแต่งงานนั้นเป็นเจ้าชายที่มาเจอกับแม่มดก่อน ทั้งคู่รักกันแต่แล้ว ที่ป่าแห่งหนึ่งนั้นเจ้าชายได้มาเจอกับสโนไวท์ ทั้งคู่ก็รักกันอีกแต่ว่าแม่มดเห็นใช่ไหม แม่มดถามว่ากระจกสโนไวท์สวยกว่าแล้วแม่มดก็ไปเจอกับสโนไวท์ เธอใช่ไหมที่สวยกว่าเอ๊ะหรือว่าต้องมีการจุมพิตกันตรงนี้ เป็นเจ้าชายจุมพิตกับสโนไวท์ คือแต่งงานกับแม่มดและไปจุมพิตกับสโนไวท์ แล้ว ที่ป่าแม่มดมาเจอกับเจ้าชายได้ไหม ก็ยังรักเหมือนเดิมหรือว่าอันนี้คือแม่มดรู้เรื่อง จับได้ว่าสโนไวท์เอ้ยสโนวี่เป็น อ่าเป็นเป็นเป็นมือที่สาม ของแม่มด ทีนี้แม่มดก็เลยไปปรุงยา อือฮึ <laughs> แล้วที่ป่าแห่งนั้น แม่มดมาเจอกับเจ้าชาย แต่ยังรักอยู่ แสดงว่าอันนี้ยังไม่รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าอย่างนั้นคือแต่งงานกับแม่มดและแม่มดนั้นไปปรุงยาเพื่อให้ตัวเองกลายเป็นร่างปีศาจแล้วมาเจอกับเจ้าชายอีกทีหนึ่ง อ่ะฮะ เจ้าชายตกใจแม่มดก็เลยโกรธ ไปสาปให้เจ้าชายเป็นกบอันนี้ต้องอยู่หลังสุด อันนี้ต้องอยู่ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าชายต้องไม่ชอบสโนวี่ แล้วต้องมาไม่ชอบแม่มด เจ้าชายไปชอบสโนวี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เจ้าชายแต่งงานกับแม่มด แม่มดไปถามกระจกว่าใครสวยที่สุดกระจกบอกว่าสโนวี่แม่มดก็เลยโกรธ โกรธไปสาปสโนวี่ให้กลายเป็นกบ เจ้าชาย เออไม่ใช่แม่มดสาปสโนวี่ให้กลายเป็นกบเจ้าชายมาเจอกบ ฉันคือเจ้าหญิงเองเจ้าชายตกหลุมรักเจ้าชายก็เลยจุมพิตสโนวี่สโนวี่คืนร่างแม่มดรู้ แม่มดก็เลย มาถามที่งานแต่งงานอีกทีหนึ่ง ไม่ชอบฉันเหรออย่างนั้นสาปให้กลายเป็นกบทั้งคู่เลย ไม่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 อ๋อนี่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 มีคำใบ้เห็นไหม ต้องเป็นองค์หญิงเพราะฉะนั้นต้องจุมพิตแล้วคืนร่าง จุมพิตคืนร่างแล้วก็ที่งานแต่งเป็นเจ้าหญิง เออแต่มีแฟนอยู่แล้วนะ อ้าวแต่ว่าเมื่อกี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ตกหลุมรักเจ้าหญิงด้วย แล้วแม่มดมาเห็น ยังไงก็ต้องแต่งงาน แล้วไปรู้ว่าสโนไวท์สวยกว่า แล้วก็ไปเสกสโนไวท์ ให้กลายเป็นกบ ที่ป่า แล้วเจ้าชายก็จูบกับสโนไวท์ไม่ได้ต้องเจอก่อน เจอปุ๊บ จุมพิต ปั๊บกลายเป็นคน แต่ทีนี้ก็ไม่แต่งงานอยู่ดีเพราะว่า พี่มีแฟนแล้ว ฮึม จะให้แม่มดคืนร่างก็ไปอีกช่องหนึ่ง หรือว่าเขามาเจอกับแม่มด อีกทีหนึ่ง ก็เสกต่ออีกรอบหนึ่งอ๋อ อ๋อ อ๋อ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  <laughs> มันติดอยู่นิดเดียวโถเอ้ย เอาละแต่งงานกับแม่มดแม่มดไปรู้ว่าสโนไวท์สวยก็เลยไปจัดการให้สโนไวท์เป็นกบเจ้าชายรู้ว่ากบนี่คือสโนไวท์ก็เลยตกหลุมรักแล้วทีนี้แม่มดก็มารู้ความจริงตอนที่สาปให้สโนไวท์กลายเป็นกบอีกรอบนึง โอ้ยถึงไปสาปเจ้าชายให้กลายเป็นกบด้วย เรื่องราวก็เป็นเช่นนี้ฮะ โอ้เป็นรอบที่เล่นนานกว่า <laughs> ทุกๆรอบเลย อัศวินกับสาวใช้กำจัดราชวงศ์และคบชู้กันโอ้ทำไมมันทำไมมันซับซ้อนจังอัศวินกับสาวใช้กำจัดราชวงศ์และคบชู้กันทั้งคู่คือต่างก็รู้ว่า สาวใช้ชอบอัศวินเอ้ยชอบราชา ส่วนอัศวินชอบราชินีอัศวินก็เลยลักพาตัวราชินีมา ไม่ได้ ลักพาตัวราชามา ไม่ได้เหมือนกันลักพาตัวสาวใช้ก็ไม่ได้ อัศวินลักพาตัวใครไม่ได้เลย สาวใช้มาเห็นว่าอัศวินนั้นชอบราชินี อือฮึทีนี้ที่ตรงนี้อัศวินก็มาเห็นเหมือนกันว่า สาวใช้นั้นเจอกับราชา อืมเหตุการณ์มันเริ่มอย่างนี้นี่เอง เหตุการณ์มันเริ่มต้นอย่างนี้นี่เอง ทีนี้อัศวินก็เลยไปบอกใช่ไหม ไปบอกไปบอกได้ไหมไปบอกไปบอก จะบอกไหมเนี่ย บอกราชินี ไม่บอก อย่างนั้นอัศวินจับตัวราชามา เพราะว่าโกรธแล้วอ่าฮะ อืมแล้วทีนี้ ทีนี้สาวใช้ก็มาเจอกับ อัศวินที่เจอกับราชินีก็ยังไม่ชอบอยู่ดี สาวใช้มาเห็นอ๋อสาวใช้มาช่วยแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ ทีนี้ที่หน้าผา อัศวิน จัดการราชาทิ้งซะ แล้ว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 ยังไงต่อ อ่าราชินีรู้เรื่องไหมเนี่ยอ๋อรู้เรื่องรู้เรื่องคิดถึงราชา แต่อัศวินเป็นคนทำ สาวใช้มาเห็น หรือว่าอันนี้เป็น ราชินีมาช่วย อือฮึ พอบอกงี้ปุ๊บ ราชาก็โดนผลักอยู่ดี อ๋อผมใส่ตัวละครผิด เสร็จปุ๊บทีนี้ก็ อืม ราชินีมาพูดกับ อัศวินไหม อ่าโกรธโกรธโกรธ สาวใช้เห็นพอดีสาวใช้ก็เลยลักพาตัวราชินีมา เฮ้ไม่ สาวใช้ไม่ยอมลักพาตัวแต่ว่า อัศวินล่ะ อัศวินเป็นคนลักพาตัวราชินีไหม ไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นคนรักอืมถ้าเป็นราชินีเป็นคนเห็นปุ๊บ เออราชินีเป็นคนเห็นปุ๊บ ราชินีเป็นคนจับเองได้ไหม แล้ว สาวใช้มาช่วย อ่ะฮะ สาวใช้ก็เลยจัดการราชินี อ่ะฮะ ทีนี้ปุ๊บ ทีนี้อ่าฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเริ่มเรื่องเริ่มเริ่มเริ่มใกล้เคียงแล้วทีนี้อัศวินมาเห็นไหมเห็นไหมมาเห็นแต่อัศวินไม่กระทบกระเทือนอะไร ไม่รู้สึกเดือดร้อน อันนี้เป็นวิญญาณ อืม ราชาเป็นคนผลักเองก็ได้ แล้วทีนี้ อัศวินมาเจอได้ไหม มาเจอ อัศวินก็ไม่รู้อยู่ดีอ่ะอาจจะต้องเห็นทั้งคู่หรือเปล่า ราชินีต้องมาเห็นด้วยไหม คือมีแค่ราชากับสาวใช้ที่ ที่สามารถทำให้สองคนนี้โกรธได้ แต่ปัญหาก็คือ พออย่างนี้ปุ๊บก็เหลือแค่ราชินีใช่ไหม สาวใช้มาจับราชินีได้ไหม ไม่ได้แต่ว่าราชินีจับสาวใช้ได้ใช่ไหม ได้แล้วทีนี้อัศวินมาช่วยสาวใช้ แล้วทีนี้สาวใช้ก็ไปผลักราชินี แล้วทั้งคู่ก็ โอ้โห โอ้ คืออัศวินมาจับได้นะฮะว่าราชากับอาสาวใช้นี่ปันใจทีนี้ อาราชินีก็มาจับได้ด้วยอัศวินก็เลยไปผลักราชาตกหน้าผา ส่วนราชินีก็มาจับสาวใช้ แล้วก็อัศวินต้องมาช่วยสาวใช้เพื่อที่ให้สาวใช้นั้นไปแก้แค้นไม่ใช่แก้แค้นอะไปทำตามแผนผลักราชินีไป แล้วทั้งคู่ก็รักกัน คือถ้าเกิดอัศวินไม่มาช่วยสาวใช้ก็จะไม่ชอบอัศวิน ก็ทั้งคู่ก็จะไม่ชอบกันใช่ไหม ถ้าไม่มีอันนี้แล้วถ้าเกิดเป็นอัศวินเป็นเป็นคนผลักเขาไม่ผลักเพราะว่าเขาชอบราชินี ก็ต้องเป็นสาวใช้ผลักเอง อือฮึแล้วทีนี้เนี่ยอันนี้ก็ยังขึ้นเป็นรูปของราชินีอยู่เลย แล้วมาเป็นสาวใช้อย่างนี้ แล้วผ่านเฉย โอ้ปวดหัวมาก <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ